ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ เพื่อนๆผมเกือบถึงวัดไอ้ไข่แล้วเพราะวันนี้จอดจะถ่ายรูปถ่ายวีดีโอ มาเจอร้านนี้ครับอย่าร้านแล้วก็น้องๆหนูๆคือคนที่ว่าใจบุญ ผมเจอตลอดทางนะฮะขอบคุณครับตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมฮะเนี่ยครับมีเจ๊คนนี้ก็ว่าเจ้าของร้านนะครับเขาก็แล้วก็เด็กๆในร้านขอบคุณครับขอบคุณครับมีได้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะมีอะไรช่วยเหลือบอกได้เลยค่ะ
ถือว่าทำให้ผมมีกำลังใจที่จะเดินไปต่อได้ ผมออกมาจากปราณบุรีระยะทางไม่รู้สักกี่ร้อยผมมีเงินมา300แต่ผมมีเงินเติมแก๊สเงินกิน
เด็ก
ขอบคุณมากๆนี่นะฮะ
ไม่ช่วยเหลือหรอ
คือผมจอดจะถ่ายรูป ผมก็ไม่กล้าจะนั่นมีผ่านแล้วแต่ยังดีครับ เพราะว่าชาวนครศรีธรรมราช ตรงหน้าวัดไอ้ไข่ ไม่รังเกียจคนพิการแล้วผมได้รับแต่กำลังใจได้รับแต่ของดีๆมาทางนี้ทั้งนั้น เออ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเนี่ยฮะ
ทั้งไข่ทั้งน้ำข้าวสารนะคะ
นะ ครับครับครับขอบคุณ
แม็กกี้เผื่อว่าได้สักนิดนึงก็ยังดีนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ครับผม
ได้ใช้
นี่ชื่อร้านอะไรนะโกจักเหรอครับ
ร้านโกจักสมุยค่ะน้องมาจากสมุย
ร้านโกจัก นี่นะฮะใครมาวัดไอ้ไข่มาต้องแวะนะฮะเป็นคนที่ว่าใจดีเพราะไม่รู้จักกันแล้วก็เข้ามาถาม ขอบคุณขอบคุณอย่างสูงสูง
ค่ะ
นะครับ
มาคุณดูเดี๋ยวนะคะ
นี่ฮะ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนตรงนี้จะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเข้าไปมื้อแล้วคืนนี้ผมนอนนี่ครับ คืนนี้นอนนี่ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณนะน้องๆด้วยขอให้มีแต่ความสุขนะ ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะเพราะว่าร่างกายสมบูรณ์นี่สุดยอดเลย ขอบคุณนะ
นี่ขนมจีนที่ร้านนะคะอร่อยค่ะ
อ่า อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หรือว่าจะแกะเองหรือว่าเดี๋ยวแกะมาให้เลยไหมคะ
เดี๋ยวผมแกะได้ครับแกะได้เพราะว่า
ได้นะ เอาหมดทั้งสองไปค่ะมันเปิดไปเลย
ได้ได้ได้ อ่า
อันนี้เดี๋ยวจะกินตรงนี้ไม่ได้
ได้ครับ นี่เป็นของที่ว่าผมผ่านหลายทางมาเขาให้
มาให้ด้วยนะคะ เผื่อได้ใช้นะคะ
ผม ครับผม นะเป็น ที่ว่าผ่านหลายทางมา
ก็จะเผื่อได้ใช้ค่ะ ส่วนหนึ่ง
ไม่ตอนมาไม่แย่ผมมีเงินติดตัวมา300 บาท แต่ผมเติมแก๊สมานี่เกือบพันก็กินอยู่ คือได้คนใจดีที่ผ่านหลายทางมา ชีวิตก็ยังมี บุญที่ได้เจอแต่คนดีๆ
ร้อยป้า 300
ขอบคุณมากๆทั้งนี้ทั้งนั้น
ต้องใส่น้ำมัน
ชีวิตผมที่ไปต่อได้ก็ได้กับคนรอบข้างแบบนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน แต่ก็ยังมีกำลังใจที่จะไปต่อได้ ขอบพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากครับ ขอนะแค่นี้ก่อน